พระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่ง เจ้าอาวาสวัดเขียนเขตพระอารามหลวง พร้อมด้วยพระครูสุวรรณวรการ เจ้าคณะอำเภอลำลูกกา เจ้าอาวาสวัดสุวรรณบำรุงราชวราราม และพระครูวิจิตรอาภากร เจ้าคณะอำเภอคลองหลวง เจ้าอาวาสวัดสว่างภพ เดินทางปฏิบัติศาสนกิจและเยี่ยมเยือนคณะกัลยาณมิตรในรัฐนิวเจอร์ซีย์ ประเทศสหรัฐอเมริกา ในการนี้พระปลัดสิริชัย ฐานวโร เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์ พร้อมด้วยเจ้าอาวาสจากวัดพระธรรมกายภาคพื้นอเมริกาและคณะสงฆ์ได้มาถวายการต้อนรับ จากนั้นได้รับฟังรายงานความเป็นมาและผลงานการเผยแผ่พระพุทธศาสนาของวัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์ จากกัลยาณมิตรพลวัฒน์นาคลักษณ์และกัลยาณมิตรพัฒน์อินลาภ ต่อมาพระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ได้เมตตานำคณะสงฆ์ชี้จุดเพื่อเตรียมฝังลูกนิมิตและผูกพัทธสีมาอุโบสถวัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์ที่กำหนดจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มิถุนายนที่จะถึงนี้ ก่อนที่จะได้รับถวายภัตตาหารเพลจากคณะศิษยานุศิษย์และได้เดินทางไปเยี่ยมชมวัดวชิรธรรมประทีปเขตลองไอแลนด์ รัฐนิวยอร์ก โดยพระเดชพระคุณพระกิติยานวิเทศ เจ้าอาวาสวัดวชิรธรรมประทีปได้ถวายการต้อนรับและนำชมสถานที่ ซึ่งวัดวชิรธรรมประทีปได้มีการฝึกสมาธิเป็นประจำทุกวันเสาร์ค่ะ เริ่มตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา และสอนภาษาไทย รวมทั้งภาษาบาลีให้แก่ผู้ที่สนใจค่ะ นอกจากนี้ทางวัดยังได้ออกวารสารธรรมประทีปทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเป็นประจำทุกเดือน เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมไทยให้แก่ชาวไทยและชาวต่างประเทศอีกด้วยค่ะ